คุณกำลังฟัง พระเจอผี คุณผู้ฟังคะเรื่องที่บีจะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องของคนกินผีค่ะอ้างอิงมาจากข้อมูลข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำฉบับวันที่สิบมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะคะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม นายทองพับหลวงศรีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านนาโดนตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนมพร้อมกับลูกบ้านอีกสิบคน ได้เดินทางเข้าพบนายยงยุทธนุกิจรังสรรค์ซึ่งท่านก็เป็นนายอำเภอเมืองนครพนมนะคะเพื่อให้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่ลูกบ้านรายหนึ่งแอบกินเนื้อศพที่กำลังเผาอยู่ในป่าช้า บ้านนาโดนนายยงยุทธก็เลยประสานไปยังพันตำรวจตรีสุภกรเอี้ยงบุญค่ะซึ่งเป็นสารวัตรเวรสภต.บ้านกลางอำเภอเมืองนครพนมในสมัยนั้นนะคะได้เดินทางร่วมไปตรวจสอบรายละเอียดซึ่งภายในป่าช้าบ้านนาโดนอยู่ที่ริมถนนชยางกูล เจ้าหน้าที่ก็พบนายสาครเพียพลค่ะอายุห้าสิบปีกำลังนั่งเล่นอยู่ในป่าช้าใกล้กันกับจุดที่ชาวบ้านใช้สำหรับเผาศพคนตายในหมู่บ้าน ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนายสาครเองก็รีบพนมมือไหว้ทันทีนะคะก่อนจะวิ่งไปแอบหลังต้นไม้ด้านหลังเมนเผาศพด้วยความตื่นกลัวที่ เห็นคนมาหาตนเป็นจำนวนมากค่ะ นายทองพับต้องเข้าไปเจรจาอยู่พักใหญ่จึงยอมออกมาพูดคุยด้วยทั้งนี้นายทองพับกล่าวถึงที่ไปที่มาของเหตุการณ์ชวนสยองขวัญนะคะว่าเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมาทางหมู่บ้านได้มีการจัดให้มีพิธีฌาปนกิจศพนางโคตรนนทสรอายุสี่สิบปีที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็นำศพมาวางบนพื้นแล้วก็สุมฟืนทับร่างก่อนจุดไฟเผา จากนั้นบรรดาญาติพี่น้องก็พากันกลับจนกระทั่งช่วงเย็นวันเดียวกันก็ได้ย้อนกลับมาดูศพว่ามอดไหม้หมดหรือยังถึงกับตะลึงค่ะเมื่อเห็นภาพนายสาครกำลังใช้มีดตัดเนื้อศพที่ยังไหม้ไม่หมดรวมทั้งชิ้นส่วนของตับแล้วก็ลำไส้บริเวณส่วนหน้าท้องใส่ถาดที่เตรียมมาแล้วที่น่ากลัวที่สุดก็คือในปากของนายสาครกำลังเคี้ยวชิ้นเนื้อศพอย่างเอร็ดอร่อยทำเอาญาติของนางโคตรบางรายทนไม่ไหวค่ะถึงกับอ้วกออกมาแทบหมดเรี่ยวแรง ในขณะที่บางคนนะใจแข็งตรงเข้าไปจับนายสาครมาสอบถามแล้วก็กักตัวไว้ในป่าช้าเพราะว่าทนเห็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดไม่ไหวชาวบ้านและก็ญาติก็เลยตัดสินใจให้พาตัวนายสาครไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้นำตัวนายสาครไปตรวจสภาพจิตใจว่าเป็นปกติหรือไม่เนื่องจากว่าคนในหมู่บ้านค่ะต่างหวาดผวาและก็เกรงว่านายสาครนั้นจะกลายเป็นซีอุยหรือว่ามนุษย์กินคนไปจริงๆหมู่บ้านโคมประคำเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคอีสานแต่ เมื่อก่อตั้งหมู่บ้านก็คือก่อตั้งมาได้ประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ไม่เคยมีเรื่องราวอะไรแปลกเท่ากับครั้งนี้ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองมีอดีตสมาชิกของหมู่บ้านคนหนึ่ง ไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็ได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกครั้ง เขาคนนี้ก็คือนายสามารถชายวัยสามสิบห้าซึ่งดูหน้าตาแก่กว่าอายุจริงมากค่ะก่อนหน้านั้นนายแช่มเคยติดคุกมาก่อนออกจากคุกมาก็บ้าบ้าบอบอ จนไม่มีญาติพี่น้องคนไหนสนใจเขาก็เลยกลายเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายจนญาติเนี่ยต้องนำตัวไปส่งโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรักษาอาการในตัวจังหวัด ไปรักษาตัวอยู่ได้ไม่นานนะคะทางโรงพยาบาลก็เอาไว้ไม่อยู่สุดท้ายก็ต้องเอามาอยู่ที่บ้านแต่อยู่บ้านก็อยู่ได้ไม่นานเพราะว่าชอบอาละวาดญาติญาติ เขาก็พากันกลัวค่ะไม่ให้อยู่บ้านนายสามารถหรือว่านายแช่มเนี่ยก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปยึดเอาบ้านเก่าร้างหลังป่าช้าของหมู่บ้านเป็นที่อยู่ที่กิน ป่าช้าแห่งนี้นะคะมีชื่อว่าป่าช้าโคมประคำตั้งอยู่ห่างจากวัดโคมประคำไปหนึ่งกิโลเมตรประวัติว่ากันว่าป่าช้าเนี่ยผีดุมากก่อนหน้านั้นมีผีออกมาหลอกหลอนชาวบ้านที่ขับรถผ่านป่าช้าตอนกลางคืนจนไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าที่จะขับรถผ่านป่าช้าโคมประคำถ้าไม่จำเป็นค่ะ เวลาตกกลางคืนจะมีแต่ความเปล่าเปลี่ยววังเวงมีเสียงหมาเห่าหมาหอนเป็นระยะสลับกันกับเสียงทึดทือของพวกบรรดานกกลางคืนในสามารถก็ใช้กระท่อมหลังเก่าท้ายป่าช้านี่เป็นที่พักอาศัยซึ่งก็เป็นกระท่อมของชาวบ้านเก่าที่ชาวบ้านคนก่อนทิ้งเอาไว้ มันทนอยู่ได้ยังไงนะเงียบก็เงียบน่ากลัวก็น่ากลัวผีไม่หลอกมันบ้างหรือวะ ผีที่ไหนจะไปหลอกมันล่ะหน้ามันยังกับผีก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ ชาวบ้านหลายคนค่ะต่างก็จับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องของนายแช่มที่อาศัยป่าช้าเป็นที่พักพิง เพราะว่าบรรดาญาติพี่น้องไม่มีใครเอาไปอยู่ด้วยกลัวอาการบ้าของนายสามารถจะอาละวาดขึ้นมาวันไหนก็ไม่รู้นะคะคือถ้าเกิดเอามาอยู่ในบ้านวันดีคืนดีเกิดเอามีดไม้มาไล่ทำร้ายคนในบ้านแล้วใครจะช่วยได้ ไม่ใช่ไม่สงสารมันนะบอกให้มันไปอยู่กับบ้านสงเคราะห์ในเมืองมันก็ไม่ไป บอกว่าจะให้มันอยู่แบบนั้นเราเองก็จนปัญญาไม่รู้จะทำยังไง ญาติทางแม่คนหนึ่งของนายแช่มบอกกับชาวบ้าน มันเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องปล่อยให้มันเลยตายไปเลยญาติที่ไหนบอกก็ไม่ฟังญาติเขาก็อิดหนาระอาใจกันหมดก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนามันนั่นแหละทีนี้ คุณผู้ฟังคะดูเหมือนญาติพี่น้องจะปล่อยปละละเลยนายสามารถซะแล้วค่ะแม้ว่าป่าช้าของหมู่บ้านจะอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านเก่าของนายสามารถไม่กี่ร้อยเมตรแต่แทบจะไม่มีญาติคนไหนไปเยี่ยมกรายใกล้ที่พักนายสามารถที่ป่าช้าของหมู่บ้านเลยนายสามารถกับญาติจึงเหมือนกันกับอยู่คนละโลกทุกครั้งที่มีศพเข้ามาเผาในป่าช้านายสามารถจะคอยดูอยู่ห่างๆเมื่อพิธีการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่มีใครคนไหนอยู่ในป่าช้าแล้ว เขาจะค่อยๆเผยตัวออกมาแล้วก็เดินไปที่เมนเผาศพตรงที่ที่มีกลิ่นเนื้อศพจากการเผาที่ไหม้ไม่หมดนะคะซึ่งมันเป็นกลิ่นที่หอมหวนเตะจมูกนายสามารถนัก นายสามารถขยับเข้าไปใกล้เมนขึ้นทุกทีทุกทีค่อยๆใช้ไม้ยาวๆที่เตรียมมาจากที่พักค่อยๆเขี่ยชิ้นเนื้อที่ยังไม่ไหม้ไฟออกมากองรวมกันไว้คือกะได้ว่าพออิ่มแล้วนายสามารถจะกวาดเนื้อทั้งหมดเนี่ยใส่ใบตองกล้วยแล้วก็หยิบติดไม้ติดมือเอามาวางไว้ที่แคร่หน้าบ้านพักก่อนจะใช้มีดที่พกติดตุมมาเนี่ยเฉือนเนื้อศพที่เอามาจากกองไฟบางๆพอคำแล้วก็เคี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยราวกับว่ากำลังนั่งกินเนื้อย่างน้ำตกชั้นดีในร้านก็ไม่ปาน ทีนี้นายสามารถนี่เคี้ยวไปก็บ่นพึมพำไปบอกอุ้ยอร่อยเหลือเกินกินจะอิ่มหนำสำราญแล้วก็กลับเข้าบ้านพักในบ้านเป็นอันว่าอิ่มแล้ววันหนึ่งมื้อหนึ่งไม่ต้องไปเสาะหาอาหารที่ไหนให้เสียเวลาทุกครั้งนะคะที่มีศพชาวบ้านเข้ามาเผาและเผาไม่หมดส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นอาหารของนายสามารถค่ะก่อนที่นายสามารถจะเข้าไปนอนในกระท่อมท้ายป่าช้าอย่างอิ่มเอม แกกินฉันทำไม ดูสิ แกดูเนื้อตัวฉันสิฉันเจ็บปวดปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้วเนี่ย กลางดงกล้วยหน้าบ้านนายสามารถปรากฏว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะยืนอยู่หน้าตาจ้องทะมึงมาทางนายสามารถที่ยืนอยู่หน้าประตูร่างผู้หญิงคนนี้ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้นายสามารถทุกทีทุกทีจนอยู่ห่างจากนายสามารถเพียงแค่ไม่กี่ก้าว เงาร่างผู้หญิงคนนั้นก็กำลังแสดงให้นายสามารถดูว่าตามเนื้อตัวของเธอน่ะมีร่องรอยแหว่งอยู่หลายที่ นายสามารถเองกลัวลนลานหนีเข้าไปในบ้านแล้วก็ปิดประตูผีผู้หญิงก็ตามเข้ามาติดๆก็ยืนเคาะประตูปึงปังปึงปังอยู่หน้าห้อง ผีผู้หญิงต้องการจะเข้ามาในห้องให้ได้ค่ะผีก็คือผีนะคะไม่ต้องไขกลอนกุญแจให้เสียเวล่ำเวลาเขาก็หายตัวเข้ามายืนอยู่ในห้องของนายสามารถอย่างง่ายดาย นายสามารถเองค่ะหนีขึ้นไปบนเตียงนอนตัวสั่นอยู่บนนั้น พร้อมกับยกมือไหว้ผีผู้หญิงบอกว่ากลัวแล้วอย่าทำอะไรข้าเลยข้ากลัวแล้ว ข้าเพียงอยากมาเตือนเจ้าไม่ให้เจ้าไปกินศพใครอีกหากเจ้าเชื่อฟังข้าจะไม่ทำอะไรแต่ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังข้าจะทำร้ายเจ้าให้หลาบจำได้ได้ข้ากลัวแล้วข้าจะไม่ทำอีกแล้วข้าสัญญา จำคำเอาไว้ก็แล้วกัน แล้วอย่าผิดคำพูดของเจ้านะไม่อย่างนั้นเจ้าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ พอพูดจบค่ะผีสาวก็หายแวบไปต่อหน้าต่อตานายสามารถก็ณจังงังทำอะไรไม่ถูกเรียกว่าความบ้าในตัวเกือบจะหายไปเพราะว่าโดนผีหลอกคราวนี้นี่เอง สายวันต่อมาเด็กวัดของวัดคมประคำเห็นนายสามารถเดินเข้าไปในวัดเขาเดินตรงไปที่กุฏิเจ้าอาวาส นั่นมันนายสามารถที่อยู่ป่าช้านี่เขามาทำอะไรก็ไม่รู้ นั่นน่ะสิจะเข้าไปหาหลวงพ่อด้วยเรื่องอะไรร้อยวันพันปีไม่เห็นจะเข้าวัด เด็กวัดหลายคนก็พูดคุยกัน อ้าวมาสิโยมสามารถอาตมารอฟังอยู่ หลวงพ่อครับผมอยากจะบวช นายสามารถบอกสั้นๆนะคะ ตรงประเด็นด้วยอาการสำรวม ผิดจากอาการของนายสามารถคนเดิมที่หลวงพ่อเองเคยเห็นที่บุคลิกหลุกหลิกอยู่ไม่เป็นสุข โยมดูแปลกไปนะ ไม่เห็นเหมือนโยมคนเดิมเลย หลวงพ่อก็ทัก ครับผมเปลี่ยนไป ตั้งแต่เมื่อคืนที่ถูกผีผู้หญิงคนหนึ่งหลอก เธอมาหลอกผมที่กระท่อมท้ายป่าช้าทำให้ผมกลัว และมันก็ทำให้ผมได้สติกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง คิดหาทางแก้ปัญหาที่ตัวเองเป็นอยู่จนตัดสินใจมาหาหลวงพ่อนี่แหละครับ แสดงว่าโยมมีสติเหมือนเดิม เพราะถูกผีหลอกใช่ไหม ครับหลวงพ่อ ถ้าโยมมีสติแบบนี้ก็คงจะบวชตามที่โยมต้องการได้ ขอบคุณครับหลวงพ่อ นายสามารถก้มลงกราบหลวงพ่อ เขาเองก็รู้สึกปลื้มใจอย่างบอกไม่ถูกที่ได้บวช เพราะว่ามันเป็นวิถีทางที่ดีที่สุด ที่จะได้ไถ่บาปแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาถึงวันบวชพิธีก็จัดได้อย่างง่ายๆ โดยมีทางวัดนั้นเป็นเจ้าภาพช่วยเหลือทั้งหมด อนุโมทนาด้วยนะสามารถ ขอให้เป็นคนใหม่ เรื่องเก่าๆก็ให้มันแล้วกันไป มีญาติพี่น้องสองสามคนมาร่วมงาน ไม่นานต่อมาจากนายสามารถคนธรรมดาค่ะ ก็กลายมาเป็นพระสามารถมาประจำอยู่ที่วัดโคมประคำแล้ว จำวัดอยู่ในกุฏิหลังหนึ่งของวัด ซึ่งพระสามารถก็ตั้งใจว่าจะปฏิบัติกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุด ไม่ให้เสียชื่อเจ้าอาวาสที่ท่านช่วยรับรอง แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องต่างๆอย่างดี และเพื่อเป็นการไถ่โทษที่ได้ทำกับใครหลายคนที่ผ่านมา แล้วก็เป็นบุญกุศลให้กับวิญญาณของศพหลายศพ ที่นายสามารถได้นำเนื้อหนังของพวกเขามากิน อย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าหกศพ ไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเกิดด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นี่ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดของอดีตชีวิตคนกินผีของหมู่บ้านลงอย่างสมบูรณ์ค่ะ